วันนี้สาวเมืองสิงห์จะทำปลาลุยสวน <coughs> ปลาช่อนนานะคะปลาช่อนนา ถ้าขูดก็ต้องใช้ช้อนนะคะ ใช้มีดก็ไม่สะอาด ปลานานะคะบ้านสาวเมืองสิงห์จะเป็นปลานาปลาปักเบ็ดนะคะ ถ้าเราไม่ใช้ช้อนขูดเกล็ดของเขาจะออกยากมากเลย ถุงเงินถอยแม่ ถอยถุงเงิน ตัวนี้ก็ประมาณโลกว่าเนาะ เราก็จะตัดครีบออกให้หมด เราก็จะตัดครีบตัดอะไรออกให้หมดเลยเขาตัวใหญ่นะคะ ดูว่าตัวนี้เราจะทำเป็นปลาลุยสวนหรือว่าจะแกงคั่วนะคะ หรือฉู่ฉี่แบบว่าที่ใส่กะทิอ่ะ เดี๋ยวดูว่าเราจะทำอะไรดี ต้มยำก็อร่อยนะเนี่ยตัวใหญ่ พุงใหญ่ๆเลยค่ะ พุงใหญ่มาก นี่นะคะพุงใหญ่ๆ ก็เสร็จไปหนึ่งตัวแล้วนะคะ เสร็จไปหนึ่งตัวแล้ว นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยววันนี้เราจะไปแกงปลา หรือว่าฉู่ฉี่ปลาช่อนเนาะ ฉู่ฉี่แบบใส่กะทิอ่ะ แต่อีกตัวหนึ่งเราจะทำลุยสวนเนาะ คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้เนาะ คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้